5 นาทีแล้วครับผมไม่อยากจะโต้มากกว่านี้ครับผมไม่ชอบครับที่จะมาบอกว่าใครอยู่มาก่อนใครอยู่มาหลังประชาชนจะเป็นคนตัดสินนะครับท่านประธานได้กรุณาควบคุม
ผมในฐานะเป็นผู้นำเกษตรกรชาวไร่อ้อย เสนอกฎหมายพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายแก้กฎหมายพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับไอลอฉบับแรก เสนอมา ตอนชุดที่ 25 ตั้งแต่ปี 62 กว่าที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงนามเพื่อที่จะกลับมาสภานั้นก็เป็นเวลาเกือบ2 ปีครับ เป็นเวลาเกือบ2 ปีเพราะท่านก็ดูแล้วดูอีกกลับไปกลับมาระหว่างสภาตรงนั้นผมติดตามครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
มีอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผม ชัยวัฒนาตินรัตน์ ผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่ท่านประธานจะดำเนินการประชุม ในวาระ ผมขออนุญาตท่านประธาน ว่าอย่างนี้ครับ ผมขอ อนุญาตท่านประธาน ว่าด้วยเรื่องการทำหน้าที่ ของ ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ
ท่านจะหารือใช่ไหมครับ
สุดแท้แต่ท่านประธานจะกรุณาครับ เพราะว่านี่คือศักดิ์ศรีของสภา เหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่1 มีนาคม นี่คือสิ่งที่ผมจะขออนุญาตท่านประธาน จะว่าหารือก็ได้ ถ้าไม่พูด เกียรติยศศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้ จะเกิดความเสียหายหรือไม่ ผมไม่ทราบ แต่โดยส่วนตัวผมนั้น ต้องพูดกันในบ้านเรา คือสภาแห่งนี้ ท่านประธานจะอนุญาตหรือไม่
สัก5 นาทีนะครับท่านมีเรื่องอะไรเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมกำลังจะบอกว่า ตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนราษฎรมา เข้าสภามาแห่งนี้ ตั้งแต่ปี 2544 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ผมได้เฝ้ามอง สภาแห่งนี้ของพวกเราด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่น ที่จะนำสิ่งที่สูงสุดในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านประธานครับผมขอพูดสั้นๆว่า จากกรณีที่ ประมุขฝ่ายบริหารประมุขฝ่ายนิติบัญญัติขอประทานโทษ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง สื่อมวลชนบอกว่าบุกทำเนียบ ท่านจะขออนุญาตหรือทำหนังสือแจ้งล่วงหน้าผมไม่ได้ ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับแต่ประเด็นผมจะบอกว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 119 ประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานวุฒิสภา มีหน้าที่และอำนาจ ดำเนินกิจการของสภานั้น ให้เป็นไปตามข้อบังคับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง มาตรา 119 ของรัฐธรรมนูญ ประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภา มีอำนาจและหน้าที่ มีหน้าที่และอำนาจดำเนินกิจการของสภานั้นๆให้เป็นไปตามข้อบังคับ มีหน้าที่และอำนาจเท่านี้ครับท่านประธานครับ วรรคสอง ประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภา และผู้ทำหน้าที่แทน ต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพครับ จากวันที่1 มีนาคมวันศุกร์ผมได้เห็นข่าวผมก็ตกใจ ผมมั่นใจว่าคนที่อยู่ที่นี่นานเฝ้ามองไม่เคยปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นที่ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ อย่าปฏิเสธเลยครับท่านไปในฐานะส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่สลัดไม่ออกคือท่านเป็นประมุข ของฝ่ายนิติบัญญัติ ผมบอกท่านประธานว่านี่คือสิ่งที่สลัดไม่ออก จะเหมาะควร หรือไม่เหมาะควร ผมคนเดียวนี่ผมต้องลุกขึ้นมา ส่งเสียงติเตือนดังๆว่า ไม่เหมาะควร ถึงแม้ว่าหลายท่านขออนุญาตเอ่ยนามจะให้สัมภาษณ์อย่างท่านสสพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้สัมภาษณ์ว่าการที่ ปฏิพัฒน์สันติธาดา เดินทางบุกทำเนียบในวันนั้นเข้าไปในทำเนียบวันนั้น ไม่เหมาะสมตรงไหน ท่านสสพิธาก็อยู่ที่นี่ครับ ตอบผมว่าตอบผู้สื่อข่าวว่าการที่รองประธานคนที่หนึ่ง ของสภาผู้แทนราษฎรบุกทำเนียบ ไม่เหมาะสมตรงไหน ผมอยากให้ท่านมาตอบด้วยว่านี่คือเกียรติยศนี่คือศักดิ์ศรี นี่คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแห่งนี้ ผมไม่ลุกขึ้นมาครับ ผมเดินกลับพื้นที่ผมไม่ได้มันคือเกียรติยศมันคือศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้ อู่ทองในสภาเก่าเรา สภาใหม่เรา สัปยะ สภาสถานแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ ใครทำอะไรไว้ในสภาแห่งนี้ครับ ผมเลยเห็นหมด โยนเก้าอี้ทุ่มเก้าอี้กลางสภาก็มีเฟี้ยงแฟ้มก็มีลากเก้าอี้ประธานสภาก็มีถามว่าผมไม่ได้ก้าวล่วงใครนะครับ สภาแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ กลับเข้ามาในสภาสักคนไหม กรรม มันติดจรวดนะครับ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเพื่อที่จะปกป้อง เกียรติยศศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้สภาผู้แทนราษฎรที่พวกเรามาจากการเลือกตั้ง ท่านประธานที่เคารพครับอีกคำสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นมาตราที่1ท่านประธานครับ มาตราที่3ทุกคนรัฐธรรมนูญอยู่ในมือผมไม่ต้องอ่านแบ่งอำนาจนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการเราไม่ก้าวล่วงกัน เราเคารพซึ่งกันและกัน เกิดมาผมก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับประมุขฝ่ายบริหารบุกฝ่าย ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติบุกฝ่ายบริหาร ท่านครับ ถ้าผมจะลงลึกอีกนิดหนึ่งนะครับไม่เสียเวลานานที่ท่านไปเนี่ยผมรู้เลยครับ มันเป็นรัฐธรรมนูญมาตรา110 133การเสนอร่างพระราชบัญญัติ มันเข้ากับวงเล็บ2กับวงเล็บ3ครับ ในกรณีที่ร่างพรบในวงเล็บ3และวงเล็บ2นั้น เป็นร่างเกี่ยวกับการเงิน จะเสนอบรรจุระเบียบวาระก็ได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของพระท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานประท้วงครับ
กว่าจะถึง
เดี๋ยว
ท่านประธานครับ
นายกรัฐมนตรีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขั้นตอนต่างๆท่านก็รู้
เดี๋ยวท่านนะครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วงนะครับท่าน
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมประท้วงท่านประธานในข้อบังคับข้อที่9ครับเมื่อสักครู่ท่านประธานได้กรุณาอนุญาตให้ท่านผู้หารือซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าท่านจะหารืออย่างไรเนี่ยได้หารือในกรอบระยะเวลา5นาทีบัดนี้ครบ5นาทีแล้วครับฉะนั้นท่านประธานต้องควบคุมเรื่องเวลาครับแต่ถ้าท่านเห็นว่า ท่านประธานสภาใช้อำนาจล้นเกินหรือจริงๆอาจจะมีองค์กรอื่นอีกนะครับเช่นองค์กรอิสระบางองค์กรที่ใช้อำนาจล้นเกินสภาแห่งนี้ผมอยากให้ท่านเสนอเป็นญัตติครับเพราะผมจะได้ช่วยกันรับรองแล้วก็พิจารณากันเลยครับว่ากันทั้งวันก็ยินดีครับเดี๋ยวผมจะได้ตามเพื่อนสมาชิกลงมารับรองญัตติถ้าเป็นแบบนั้นผมเห็นด้วยครับแต่ครบ5นาทีแล้วครับผมไม่อยากจะโต้มากกว่านี้ครับผมไม่ชอบครับที่จะมาบอกว่าใครอยู่มาก่อนใครอยู่มาหลังประชาชนจะเป็นคนตัดสินนะครับท่านประธานได้กรุณาควบคุมตามเวลาที่ท่านประธานได้ให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นปัญหาครับท่านประธานครับนี่แหละครับพวกผมหวานก็ต้องอม ขมก็ต้องกลืนเพราะว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน
เดี๋ยวขออนุญาตวินิจฉัยก่อนนะครับ ก็ ท่านผมฟังแล้วนะครับท่านพูดถึงศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนนะครับแล้วก็อำนาจบริหารอำนาจตุลาการแล้วก็ อำนาจนิติบัญญัตินะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องที่สังคมนะครับตั้งข้อสังเกตไว้ก็ ให้ท่านพูดให้จบถ้าท่านจะมีข้อโต้แย้งก็เชิญนะครับ
จบแล้วครับ คำสุดท้ายผมจะบอกว่าให้บันทึกในรายงานการประชุมว่า
เชิญ ครับ
นายชัยวัฒนาตินรัตน์ผู้แทนราษฎรบ้านนอกจากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยคนนี้ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติชื่อ ปฏิพัฒน์ สันติพาดาขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับก็เดี๋ยวถ้าท่าน รองนะครับขึ้นมาทำหน้าที่ก็จะท่านจะได้ชี้แจงนะครับ ท่าน
ท่านประธานที่เคารพครับ
มีประท้วงหรือว่าพาดพิงหรือยังไงครับ
จริงๆแล้วผมอยากจะขอหารือท่านประธานสักเล็กน้อยด้วยครับ
เอาหารือนะครับเอาเชิญครับทางนี้หารือแล้วท่านหารือนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล
ท่านธีรชัยครับ
เขตหนองจอกมีนบุรีและกระบังขออนุญาตหารือท่านประธาน เมื่อสักครู่นะครับท่านสมาชิกนะครับผู้ทรงเกียรติได้กรุณาหารือท่านประธานในเรื่องกรณีของท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่งที่ได้ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อติดตามในส่วนร่างพรบเกี่ยวกับการเงิน31ร่าง นะครับ เรื่องดังกล่าวนะครับถ้าท่านจะอ้างในส่วนของมาตรา119ก็คือให้ปฏิบัติตามข้อบังคับ ในส่วนของประธาน สภาผู้แทนราษฎรซึ่งปฏิบัติตามข้อบังคับ ตามข้อ9นั้นต้องดูแลความเรียบร้อยในการประชุมและกิจการของสภาผู้แทนราษฎร การเสนอร่างกฎหมาย ที่ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้เสนอไป ให้ฝ่ายบริหารในการที่จะ ลงนามโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีในพรบเกี่ยวกับการเงินนั้น จำเป็นที่จะต้องได้รับการวินิจฉัยและก็ ลงนามหรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยในเวลาที่รวดเร็วพอสมควร ไม่ใช่ว่าปล่อยไว้ประมาณสัก 6-7 เดือนนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้แล้วไม่มีกำหนดเลย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นที่เสนอกฎหมายนั้นมาจากประชาชน การเสนอกฎหมายคือเป็นอำนาจโดยตรงของนิติบัญญัตินะครับ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นร่างใดเกี่ยวกับการเงินในระบบการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนิติบัญญัติ ก็คือจะต้องดูว่างบตรงไหนพอไม่พอ ก็จะเป็นต้องให้เวลาพอสมควรนะครับ ตามที่ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านได้ไปติดตามก็เป็นหน้าที่ที่สมควรอยู่แล้วครับ ที่ติดตามว่า ทำไมถึงร่างกฎหมายที่เสนอไปทั้งหมด31ฉบับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับทำไมถึงมันนานเกิน6เดือนทำไมถึงไม่รับการลงนาม เห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยซึ่งมันไม่ใช่ร่างของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง โดยมีพรรคการเมืองทุกพรรคนั้นทำ ผมเชื่อว่าในการทำงานอย่างท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นการทำโดยชอบและเป็นหน้าที่ที่พึงกระทำด้วยซ้ำครับ หน้าที่ที่พึงกระทำเพราะว่าต้องติดตามกฎหมายของประชาชนด้วย ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ไม่ควรที่จะมาพูดหรือพูดในเชิงตำหนิหรือพูดในเชิงที่ กล่าวว่าการกระทำไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าเป็นการทำที่ชอบโดยรัฐธรรมนูญทั้งหมดตามข้อบังคับทั้งหมด ผมคิดว่าท่านรองประธานนั้นทำสมควรแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าทางฝ่ายท่านสมาชิกที่อยากจะให้มีการศึกษาถึงอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารหรือองค์กรอิสระหรือองค์กรฝ่ายตุลาการอื่นว่าอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติควรจะเป็นยังไง ในขณะนี้นะครับ อำนาจสูงสุด ในประเทศนิติบัญญัติบริหารตุลาการมีเฉพาะนิติบัญญัติที่เป็นอำนาจโดยตรงจากประชาชนนะครับบริหารก็สืบเนื่องมาจากการของนิติบัญญัติเลือกไปในส่วนนี้แต่อำนาจอื่นนั้นการยึดโยงประชาชนไม่มีเราเอาสักครั้งไหมครับท่านเสนอเข้ามาเลยครับว่าให้ศึกษาไหมครับในบทบาทอำนาจเพื่อจะทรงอำนาจสูงสุดของประชาชนในที่นี้ให้เด่นชัดขึ้นมาการตามกฎหมายว่าให้ทำในเวลาเหมาะควรไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องถูกแต่เป็นเรื่องที่พึงกระทำครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ มีอีกสองท่านนะครับผมให้โอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับเชิญท่าน
ท่าน
ธีรชัยแสนแก้วก่อนนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ด้วยความเคารพ ท่านประธาน ไม่ว่าจะเป็นท่านวันนอร์ท่านปฏิพัฒน์คนที่หนึ่งท่านพิเชษฐ์คนที่สอง ซึ่งผมก็ได้เลือกตั้งสภาแห่งนี้ได้เลือกตั้งมาเป็นผู้นำของเราก็คือเป็นหัวหน้าพวกเราที่เราเคารพ โดยส่วนตัวของผมนี่นะครับ ผมก็ชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านปฏิพัฒน์นะ มาโดยตลอดเลยนะครับ เพราะว่าท่านมาจากการเลือกตั้งเป็นสสเขตเหมือนกันกับผมนี่แหละ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ในระบบเขต แล้วก็พี่น้องประชาชนก็เห็นพ้องต้องกันมาเลือกท่านเข้ามาแล้วพวกเราก็ให้เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ท่าน ประธานครับ การที่จะเสนอกฎหมาย ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า สมัยที่แล้ว ผมในฐานะเป็นผู้นำเกษตรกรชาวไร่อ้อยเสนอกฎหมายพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายแก้กฎหมายพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับไอลอฉบับแรก เสนอมา ตอนชุดที่ 25 ตั้งแต่ปี 62 กว่าที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงนามเพื่อที่จะกลับมาสภานั้นก็เป็นเวลาเกือบ2 ปีครับ เป็นเวลาเกือบ2 ปีเพราะท่านก็ดูแล้วดูอีกกลับไปกลับมาระหว่างสภาตรงนั้นผมติดตามครับ และได้มีการติดตามในฐานะเป็นผู้นำในการติดตามกฎหมายฉบับนี้ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับ
ท้วงครับท่านประธาน
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน และได้ติดตามและก็มีการประสานงานตอนนั้นผมเป็นรองประธานสภา
เดี๋ยวนะครับท่าน เดี๋ยวก่อนนะครับท่
ผมเป็นที่ปรึกษารองประธานสภา
ผมประท้วงท่านประธาน
านมีผู้ประท้วงนะครับเชิญครับเชิญครับท่านประท้วง
เรียนท่านประธานครับผม
คือไม่ต้องประท้วงผมอธิบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เขาประท้วงก่อนครับ เชิญประท้วงข้อไหนยังไงครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
เรียก ผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อ 9 ครับเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ก็มีการพูด ถึงในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ ของรองประธานท่านหนึ่งแล้วก็มีการพูดทั้งสองฝั่งจบไปแล้วทีนี้ผมคิดว่าท่านประธานควรจะให้ยุติเรื่องนี้สักทีครับหรือว่าจะมีความพยายามจะถ่วงไม่ให้ญัตติเรื่องแรงงานเข้าในสภานี้หรือไม่นะครับผมก็อยากให้ท่านวินิจฉัยจะได้จบเรื่องนี้แล้วเข้าสู่เรื่องกฎหมายด่วนๆเลยครับท่านเรื่องนี้สำคัญมากกว่าที่จะมาโต้ตอบกันครับขอบคุณนะ
ท่านประธานครับ
ครับก็ผมเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับท่านธีรชัยสรุปนะครับเพราะว่ามันยาวไปนะครับ
ไม่ครับเรื่อง ไม่ก็คือความหมายอยากจะให้ได้เห็นว่ามัน2 ปีถึงได้ เพราะฉะนั้นที่ท่านปฏิพัฒน์สันติธาดาที่ว่าผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนั้นน่ะ ผมว่าลาออกเถอะครับมันเสียศักดิ์ศรี ถ้าหากว่าท่านเข้าไปตามตอกออกตามประตูท่านเข้าไปนั้นเนี่ย ได้รับการต้อนรับอย่างดีในการไปสารงานนี้มันเสียศักดิ์ศรีสถาบันรัฐสภา ไปแบบโคจรไปอ่ะ ไม่มีใครต้อนรับมีเจ้าหน้าที่ระดับไหนไม่รู้มาต้อนรับ ผมไปตอนนั้นท่านนายกประยุทธ์เลี้ยงกาแฟครับ
ท่านประธานครับ
ผมบอกเลยครับต
เอาละ
อนไปกับสหายแสง
ประท้วงครับประท้วง
ผมบอกเลยนะครับ
เอาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนี้นายกก็ไม่ได้มา
ประท้วงท่านประธานครับ
ไม่มีใครต้อนรับอย่างน้อยก็ต้องรองนายกรัฐมนตรีมา
พอแล้วครับ
ท่าน
ต้อนรับ
เอาละท่านที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนะครับ ครับท่าน
ควบคุมฮะ
กฎหมายของใคร
เอาละครับ เอาแล้วนะครับ ครับท่าน ครับท่านพอละท่านพอละพอสมควรแล้วท่านนั่งลงผมไม่อนุญาตท่านครูมณิษฐ์ละ พอแล้วครับท่าน คือท่านจะฟังผมไหม ท่านจะฟังผมไหม เจ้าหน้าที่ครับ ท่านจะหยุดไหม ท่านธีรชัยจะหยุดไหม ท่านหยุดพูดไหม ท่านจะหยุดพูดไหม ท่านนั่งลงครับ ผมไม่อนุญาตท่านคุณมณิษฐ์แล้วนะครับ ท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวผมจะ เชิญประชุมวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ ทาง ตัวแทนของรัฐบาล3ฝ่ายนะครับมาคุยกัน นะครับก็คงเป็นอาทิตย์หน้านะครับเรื่องนี้ นะครับว่าจะได้ดูว่าเรื่องไหนที่เร่งด่วนเรื่องไหนที่จำเป็นนะครับก็ การทำหน้าที่ของแต่ละท่านนะครับก็แล้วแต่ดุลยพินิจของท่านประธานนะครับก็ตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ท่านจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงนะครับก็เดี๋ยวถ้าท่านขึ้นมาก็ให้ท่านชี้แจงนะครับก็ท่าน พอแล้วครับพอสมควรแล้วนะฮะครับ ผมไม่อนุญาตนะครับ ระเบียบวาระที่
ท่านประธานครับท่านประธานครับ ผมจะไม่พูดโต้ตอบทั้งสองฝ่ายฮะ
ผมไม่อนุญาตท่านแล้วครับ
นิดเดียวท่านประธานฮะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
นิดเดียวท่านประธานผมจะไม่สร้างเงื่อนไขต่อ
เดี๋ยว
เพียงแต่ว่าผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ผมครูมานิตครับรองประธานวิปซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับวิปด้วยผมขออนุญาตสงวนไว้นะครับว่า
พอแล้วครับ ท่านพูดในนามวิปนะครับ
ตอนท่านรองปฏิพัฒน์ขึ้นมา
ท่านจะพูดในนามวิปใช่ไหมครับ ผมถามท่านครูมณิษฐ์ว่าท่านจะพูดในนามวิปใช่ไหม
ท่านประธานบอกว่าจะให้ท่านรองปฏิพัฒน์เนี่ยเป็นคนชี้แจง ฉะนั้นบรรยากาศขนาดนี้ผมกลัวว่าน้องๆอีกฝ่ายหนึ่งท่านผู้แทนอีกฝ่ายว่าจะเตะทวงเรื่องพรบแรงงานผมก็ไม่อยากจะใช้เวลานี้มันเสียเวลาแต่ผมขอสงวนไว้ว่าหลังจากรองปฏิพัฒน์ถ้าท่านรองปฏิพัฒน์ขึ้นมานั่ง จะให้ท่านชี้แจงก่อนก็ได้ หรือให้ผมพูดก่อนก็ได้ผมขอใช้สิทธิ์ตอนนั้นนะเพราะว่าตอนนี้ท่านไม่ได้นั่งผมไม่อยากให้คนอื่นชี้แจงแทนนะ
ครับครับ
ผมอยากให้รองปฏิพัฒน์ชี้แจงเองแล้วจะได้เคลียร์กันในห้องประชุมแห่งนี้ครับขอบคุณครับท่านประธานนะ
ครับครับ ครับครับ ครับขอบคุณครับ